คณะกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรี จัดงานสมโภชวันเกิดเจ้าพ่อหลักเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องในโอกาสวันครบรอบศาล สามสิบ ปี ที่มีการบูรณะศาลหลักเมืองใหม่ค่ะ เช้านี้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรี ทางคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรี นำโดยนายจักรเพชรจิตงามสุจริต ประธานศาลหลักเมืองจันทบุรี พร้อมคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีได้มีการกำหนดการจัดพิธีสมโภชวันเกิดเจ้าพ่อหลักเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งได้มีการร่วมกันไหว้สักการะองค์เจ้าพ่อหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลหลักเมือง เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว อีกทั้งเพื่อเป็นการให้เจ้าพ่อหลักเมือง ช่วยดูแลคุ้มครองพี่น้องประชาชนทุกคนในจังหวัดจันทบุรี ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากภัยอันตรายต่างๆโดยศาลหลักเมืองของจังหวัดจันทบุรีถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง ที่ชาวจันทบุรีให้ความเคารพสักการะ และมากราบไหว้บูชา อีกทั้งขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันเป็นประจำทุกวัน ซึ่งทุกวันที่ สามสิบ สิงหาคมของทุกปี ถือเป็นวันคล้ายก่อตั้งศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่ได้อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาเป็นเวลากว่า สองร้อย ปี และเนื่องในโอกาสวันครบรอบศาล สามสิบ ปี ที่มีการบูรณะศาลหลักเมืองใหม่ จึงต้องมีการสมโภชให้องค์เจ้าพ่อหลักเมืองอย่างถูกต้องตามจารีตประเพณีของจีนด้วย ทั้งนี้นอกเหนือจากพิธีเซ่นไหว้แล้ว ได้มีพิธีเชิดสิงโตมังกร และโชว์การแสดงงิ้ว เพื่อถวายบูชาเจ้าพ่อหลักเมืองด้วย และส่วนในช่วงเย็นของวันนี้ก็จะมีพิธีกรรมอื่นๆต่อไปค่ะ